คุณมีความสูงส่งแค่ไหนที่จะต้องให้คนไปกราบไปเดินผ่านแล้วแบบคนในงานแบบก้มลงกราบนั่งเสมอกันไม่ได้เหรอวะ คนเราทำบุญนั่งเก้าอี้เสมอกันไม่ได้เหรอ แล้วคุณจะต้องมาทำตัวแบบนี้ตีตัวเสมอเบื้องสูงเพื่ออะไรผมไม่เข้าใจผมย้ำนะผมไม่ได้ด้อยค่าพวกคุณแต่พวกคุณไม่ได้มีคุณค่าพวกคุณไม่ได้เป็นพระบรมวงศ์พระอนุวงศ์อย่าตีตัวเสมอผมใช้คำนี้เลย
คนมองว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยปรินิพพานไปแล้วอะไม่มีอยู่แล้วอะ
ผิด
ผิดเหรอ
ถ้าท่านอยู่ข้างบนอยู่เลย
อยู่ข้างบนอยู่เลย
ใช่ อีกอย่างหนึ่งไม่แถมยังมีชีวิตอยู่
อ๋อ อ่า
ข้างบนแต่ไม่ได้ไร้วิญญาณ
อืม
แบบแต่ข้างล่างอาจจะตายไปเหมือนนรก
อืม อืม หมายความว่ากายสังขารเนี่ยอาจจะตายเหมือนคนเหมือนนรกเนี่ยแต่ว่าตัวท่าน
ใช่ ใช่ ตายเหมือนคนนั่นแหละ
เหมือนคนทั่วไปแต่ว่า
จะได้เป็นนรกแต่พูดได้คนเดียว
อ่า ก็คือว่าพระองค์ท่านจริงๆอ่ะก็ยังอยู่ถูกไหม
ใช่
ยังอยู่คือน้อยก็สัมผัสได้
ใช่เขาบอกว่า พระพุทธเจ้าตายมาแล้วไม่มีสิทธิ์จะมาที่นี่
อืม
บ้าเปล่าเขาพูดอ่ะ
อย่างเงี้ยทุกคนพยายามหาข้ออ้าง เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของตัวเอง ทีนี้เราต้องกลับมาถามใจตัวเราเองว่าเราหาความข้ออ้างในการตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองกันอยู่หรือเปล่าในปัจจุบัน ในการทำงานก็เหมือนกันเนี่ยหลายคนเนี่ยมีความไม่โปร่งใสในการทำงานในหน้าที่ของตนก็เพราะว่าข้ออ้าง ข้ออ้างมีเพื่ออะไรก็เพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองให้มันดูดี ให้มันดูดีในการที่จะหาข้ออ้างในการทำผิด เพื่อให้ตัวเองไม่รู้สึกผิดต่อการกระทำผิดนั้น ก็เลยหาข้ออ้างให้กับตัวเองเนี่ยเกิดความชอบธรรมเช่นบางคนก็หาข้ออ้างแบบหน้าด้านๆไปเฉยๆว่าเฮ้ยเงินเดือนเราไม่มากพอแต่เราทำงานหัวชนฝาเลยเราควรได้มากกว่านี้เราก็เลยฉ้อฉลฉ้อโกง คิดว่าสิ่งเหล่านี้จะสามารถตอบสนองต่อความต้องการของเราเองได้เพราะเรามีความสามารถเยอะเราต้องได้เยอะกว่านี้แต่เขาไม่ให้เราก็เลยต้องขวนขวายหาเอาเอง มันก็เลยกลายเป็นเหตุให้ทำให้เราทำกิจการงานหน้าที่นั้นอย่างไม่โปร่งใส บางคนก็หาข้ออ้างว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่ลำบากลำบนในการใช้ชีวิตเงินทองไม่พอเลี้ยงชีวิตตัวเองบวกกับชีวิตตัวเองในปัจจุบันเนี่ย ยังไม่มีความสุขเป็นหนี้รายวันเป็นหนี้เป็นสินมากมายเลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้ตัวเองเนี่ยเกิดความฉ้อฉลฉ้อโกงในปัจจุบัน เพราะหาข้ออ้าง ดังนั้นหน้าที่เราเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคืออะไรกลับมาถามตัวเราเองว่าเราพยายามแสวงหาข้ออ้าง ในการใช้ชีวิตของเราเนี่ยเพื่อลดอะไรลดเขาเรียกว่าลดทอนความชั่วความเลวของตัวเองในใจให้รู้สึกน้อยลง ถ้าเป็นอย่างนั้นเราต้องปรับใจตัวเองใหม่ ว่าสิ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ของของเราอย่าไปเอามาเป็นของของเราเอง อะไรก็ตามที่ไม่ควรแก่การที่จะได้มาก็ไม่ควรแก่การเอามาเป็นของของตน ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในหลักคุณธรรมจริยธรรมคือกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตมันต้องสุจริตตั้งแต่ใจ ทีนี้ถ้าใจไม่สุจริตกายกับวาจาย่อมสุจริตไม่ได้ใจทุจริตกายกับวาจาก็ทุจริตกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตทุกอย่างมันจะสุจริตหมดแต่หน้าที่เราคืออะไรปรับปรุงปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงจิตใจตัวเองใหม่ให้มีสติสัมปชัญญะอย่าโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์สมบัติเงินทองของคนอื่นเขา จนลืมไปว่าไอ้สิ่งที่ได้มาน่ะมันไม่ใช่ทรัพย์อันเจ้าของที่เขามีทรัพย์เจ้าของอยู่เนี่ยเขาเนี่ยยังไม่ได้ให้แก่เราแต่เรากลับไปเอาทรัพย์นั้นมาเป็นของตนเอง อันนี้มันก็ใช้ไม่ได้ เพราะสุดท้ายแล้วถ้าเราใช้ชีวิตแบบขาดคุณธรรมจริยธรรม มันก็ไปต่อไม่ได้ ให้เราจำไว้ว่าทุกอย่างในการใช้ชีวิตมันล้วนแล้วแต่มีวิบากกรรมของมันเสมอ เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงผลของการกระทำได้ เรากระทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นเสมอเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงผลของการกระทำได้ ในที่นี้มีใครสามารถหลีกเลี่ยงผลของการกระทำของตัวเองมาได้แล้วบ้าง ไม่มี อาจารย์ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ พระพุทธเจ้าก็หลีกเลี่ยงไม่ได้จากคนดีที่สุดในโลกนี้ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้จากคนเลวที่สุดในโลกนี้ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เรามีกรรมเป็นต้นกำเนิดเรามีกรรมเป็นที่ตั้งอาศัย จะกระทำกรรมใดไว้เราต้องเป็นผู้รับผลของการกระทำนั้น กรรมคือการกระทำกายวาจาใจ อย่าไปคิดว่ากรรมบันดาลอย่าไปคิดว่ากรรมลิขิตอย่าไปคิดว่ากรรมเนี่ย เป็นแต่เพียงกรรมเก่าที่เราเคยทำไว้แล้วต้องมานับรับผลในปัจจุบันไม่ใช่ กรรมมันส่งผลทั้งปัจจุบันและอดีตไปคู่คู่กันไปพร้อมๆกัน เราทำแบบไหนผลมันออกมาแบบนั้นแต่ไม่ใช่ทุกๆกรรมที่เวลามันรับผลหรือส่งผลมันจะต้องส่งผลตอนนี้เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ กรรมมันส่งผลเนี่ยอีก3 ปี 4 ปีข้างหน้ามันค่อยส่งก็ได้การกินข้าวตอนนี้เดี๋ยวนี้ไม่ได้หมายความว่าเราต้องขับถ่ายเดี๋ยวนี้ตอนนี้ถูกต้องไหม การกินวิตามินซีทุกวัน ตั้งแต่วันนี้มันไม่ได้หมายความว่ามันจะส่งผลวันนี้นี่ วิตามินซีบางทีต้องกินไป 3-4 ปีถึงจะออกผลทางผิวพรรณก็ได้ถูกต้องไหม บางคนกินกลูตาไทโอนก็ไม่ได้หมายความว่ากินเข้าไปแล้วมันจะขาวทันทีนี่หรือฉีดเข้าไปมันก็ต้องขาวเดี๋ยวนี้ตอนนี้ไม่ใช่ขนาดฉีดโบท็อกหน้ามันยังไม่เรียวตอนนี้เลย มันก็ต้องรอ2 เดือน3 เดือน4 เดือนถึงจะเข้าที่เข้าทางถูกต้องปะ มันก็ต้องรอระยะเวลาในการส่งผลของการกระทำในขณะนั้น แต่ปัญหาคือชีวิตของเรามักจะพยายามให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามความต้องการของเราว่าต้องส่งผลเดี๋ยวนี้ตอนนี้ เหมือนเรากำลังเสพข่าวในปัจจุบันนะเราก็พยายามจะบอกว่าทำไมไอ้คนประเภทนี้ไม่ได้รับผลกรรมสักที ไอ้คนทำเลวทำชั่วแบบนี้ทำไมไม่ได้รับวิบากกรรมสักที เราก็พยายามจะบังคับยัดเยียดให้คนเนี่ยรับวิบากกรรมเดี๋ยวนี้ตอนนี้ทั้งที่ความเป็นจริงเวลาส่งผลของกรรมหรือการกระทำของตัวเองมันส่งผลตามเหตุตามปัจจัยที่มันเหมาะสมตามเหตุตามปัจจัยตามกาลเวลาของมันเอง ไม่ใช่ส่งผลตามความสะใจหรือส่งผลตามความพอใจของใคร เพราะเราต้องเข้าใจในบริบทของการส่งผลของการกระทำทำไมคนเลวยังลอยหน้าลอยตาได้อยู่ในสังคมก็เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาตามเหตุตามปัจจัยที่เขาสมควรแก่การได้รับ ทำไมคนดียังถึงไม่ได้รับวิบากกรรมของตัวเองจากการทำดีหรือผลจากการกระทำของความทำดี เพราะอะไรก็เพราะว่าเหตุปัจจัยมันยังไม่ถึงแก่การที่เขาจะได้รับผลของการกระทำในฝ่ายดีในเวลานั้น ดังนั้นเราทำเราได้รับแน่นอนแต่เวลาไหนมันไม่มีใครรู้ได้แน่นอนว่ามันจะส่งผลในเวลาใด ชั่วขณะใด อย่างล่าสุดเนี่ยก็มีปัญหามากเลยทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องแผ่นดินไหวที่ว่าหมอดูแม่นมากแม่นมากเนี่ยนะ เราก็มานั่งพิจารณาหลายหน่วยงานเนี่ยพยายามจะออกมาบอกอินฟลูเอนเซอร์ดาราหลายคนคนดังหลายคนก็พยายามออกมาพูดเรื่องนี้ว่าเฮ้ยสังคมไทยเราควรต้องกลับมามีสติอยู่กับปัจจุบันเมื่อวานอาจารย์ไปออกรายการคนดังนั่งเคลียร์ก็ได้เรื่องเนี้ย เจตจำนงคือเรื่องนี้เลยที่รายการเชิญไปก็คือเรื่องหมอดู สุดท้ายแล้วเนี่ยคนเนี่ยลืมดูข้อมูลอันเป็นจริงคือธรณีวิทยา จนไปจับเอาแต่ข้อมูลที่ไม่จริงคือเรื่องของหมอดูพยากรณ์เรื่องแผ่นดินไหวทั้งที่นักพยากรณ์วิทยาเนี่ยธรณีวิทยาเนี่ยเขาพยากรณ์เรื่องแผ่นดินไหวไว้ก่อนหน้านี้ตั้งนานแล้วแล้วระบุจังหวัดชัดเจนด้วย แต่เรากลับไม่สนใจเรื่องนี้กัน จนเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดคนเนี่ยไปหลงผิดคิดว่าหมอดูจะสามารถพยากรณ์แผ่นดินไหวและควรแก่การเชื่อหมอดูว่าหมอดูจะพยากรณ์ทำนายทายทัก ไอ้สิ่งเหล่านี้ให้สามารถทุกคนเนี่ยต้องยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนี้แล้วเวลาจะปลอดภัยได้ต้องยึดมั่นถือมั่นกับความที่หมอดูพยากรณ์ไว้ถึงจะสามารถมีความปลอดภัยหรือตั้งอยู่บนความไม่ประมาทได้ แต่ลืมไปว่าชุดข้อมูลที่สำคัญอยู่ชุดหนึ่งเนี่ยมันมีความสำคัญมากกว่า คือชุดข้อมูลของธรณีวิทยาซึ่งเป็นหลักเหตุผลและเป็นหลักเกณฑ์หลักการเป็นเชิงประจักษ์เป็นข้อมูลชุดวิทยาศาสตร์ ที่เราเนี่ยควรแก่กับ ไปพินิจพิจารณาแต่เรากลับไม่พินิจพิจารณาเรากลับไปเชื่อในสิ่งที่เป็นความเชื่อไม่ใช่ความจริง